หกถนนผีดุในไทย ถนนผีดุ แค่ได้ยินก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที แน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากสัมผัสกับเรื่องราวสุดเฮี้ยนหรือเรื่องผีมากนัก แต่หากถนนที่ว่านั้นเป็นถนนเส้นที่คุณต้องขับรถผ่านทุกวันละ มาดูกันว่ารายชื่อถนนผีดุในประเทศไทยของเรานั้น มีถนนสายไหนบ้าง และจะมีเรื่องราวสุดเฮี้ยนมากแค่ไหน โค้งเหมืองผาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โค้งเหมืองผาหรือเรียกอีกอย่างว่าโค้งร้อยศพ เป็นโค้งที่มักจะเกิดอุบัติเหตุมีผู้คนบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าดวงวิญญาณส่วนใหญ่จะยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนี้ เพราะมีชาวบ้านเห็นวิญญาณมายืนเรียงรายพร้อมกวักมือเรียกอยู่ข้างถนนเป็นประจำ โดยมีความเชื่อว่าวิญญาณเหล่านี้ต้องการตัวตายตัวแทน เพื่อให้ตนเองได้หลุดพ้น ในยามค่ำคืนที่โค้งแห่งนี้จึงแทบไม่มีใครกล้าขับรถผ่านเลย ทางแยกตัว Y สะพานรัชวิภา ทางแยกตัว Y เป็นทางแยกที่มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เนื่องจากการขับรถเร็วเกินไปหรือไม่คุ้นเส้นทางจึงมักจะเสียหลักตกสะพาน ทำให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมอันเศร้าสลด ซึ่งก็เชื่อกันว่าวิญญาณที่เสียชีวิตที่สะพานรัชวิภาแห่งนี้ ยังคงวนเวียนอยู่เพื่อหาตัวตายตัวแทน จึงมักจะเกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตบ่อยครั้งนั่นเอง โค้งอันตรายอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โค้งแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นโค้งอันตราย เพราะมักจะมีรถเสียหลักแหกโค้ง จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก หรือบางครั้งก็มีรถพุ่งชนกัน เนื่องจากเป็นโค้งหักศอก หากขับมาเร็วๆ ก็อาจพุ่งเข้าใส่กันโดยไม่ทันเห็นนั่นเอง ซึ่งในยามค่ำคืนชาวบ้านหรือคนที่ขับผ่านมักจะเห็นวิญญาณมายืนอยู่ข้างถนนบ่อยๆ หรือเห็นภาพหลอนจากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้น กลายเป็นเรื่องผีเล่าสู่กัน ซึ่งก็น่ากลัวเป็นอย่างมาก ถนนลาดพร้าว หน้าซอยลาดพร้าว หกสิบสี่ ณ ถนนแห่งนี้เคยมีนักศึกษาฉลองแล้วเมาขับรถมาชนเข้ากับสะพานลอยตายเกลื่อน เชื่อกันว่าวิญญาณยังคงเฮี้ยนมาก เคยมีคนเห็นวิญญาณเหล่านี้มายืนข้างถนนในยามค่ำคืน เหมือนกำลังรอคอย ซึ่งก็สร้างความน่าขนลุกให้กับผู้พบเห็นมากทีเดียว ถนนซอยหลังโรงพยาบาลวชิรพยาบาล ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่มีความกว้างมากแต่สิ้นสุดแค่โรงพยาบาล แต่น่าแปลกที่ไม่เคยมีใครไปจอดรถหรือเข้าไปนั่งอยู่ในบริเวณนั้นเลย ก็เพราะถนนเส้นนี้เป็นทางออกของศพ เชื่อกันว่าวิญญาณอาจวนเวียนอยู่ และมีเรื่องเล่าจากชาวบ้านแถวนั้นว่าเห็นผีอยู่บ่อยๆ กับถนนผีดุเส้นนี้ ถ้าใครเป็นคนแถวนั้นจะทราบเรื่องนี้ดีเลยแหละ สะพานร้อยศพอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร แถมด้วยสะพานร้อยศพที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร เป็นอีกแห่งที่มีความน่ากลัวเป็นอย่างมาก โดยมักจะมีคนตกจากรถไฟและเสียชีวิตอยู่บ่อยๆ จนแทบจะนับจำนวนไม่ได้เลยทีเดียว ซึ่งเชื่อกันว่าวิญญาณของผู้ตายส่วนใหญ่ยังคงวนเวียนอยู่ และรอคอยที่จะดึงเอาผู้ที่ดวงถึงฆาตให้ตกลงมาตายแทนตน เหตุการณ์เด่นๆที่ทำให้ผู้คนเชื่อว่าที่แห่งนี้มีอาถรรพ์ตัวตายตัวแทน โดยพบศพชายชาวต่างชาตินอนหงายลอยขึ้นอืด ส่งกลิ่นเหม็นคลั่งคลุ้งไปทั่วบริเวณ พบตั๋วรถไฟด่วน นครศรีธรรมราชกรุงเทพในกางเกง ทราบชื่อภายหลังว่านายเลนราฟาเอลวูดเกน ชาวเยอรมัน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จากคำบอกเล่าเพื่อนร่วมทางเล่าว่า ผู้ตายโชว์โหนรถไฟ เอาตัวออกมานอกรถ และร่างได้ฟาดกับสะพานเข้าอย่างจัง และพลัดตกจมคลองในที่สุด สามเดือนผ่านไป มีผู้พบศพชายปริศนาสวมเสื้อสีฟ้า นอนคว่ำหน้าอยู่ริมคลองใต้สะพาน ไม่ไกลจากจุดที่มีผู้เสียชีวิตคนก่อนๆตกลงมาจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของฝรั่งชาวเยอรมันกำลังจะไปเกิด จึงต้องหาตัวตายตัวแทนมาเฝ้าสะพาน และได้ดึงร่างของผู้ตายลงมาในที่สุด นอกจากนี้ในที่แห่งนี้ยังมีผู้พลัดตกรถไฟอีกเป็นจำนวนมาก จนชาวบ้านพากันขนานนามที่แห่งนี้ว่าสะพานร้อยศพ และนี่ก็คือถนนผีดุในไทยที่หลายคนต่างก็ได้พบเจอกับเรื่องผีเร้นลับที่ทำให้ขนหัวลุกไปตามๆกัน แล้วคุณล่ะ หากคืนนี้คุณจะต้องขับรถไปยังถนนเหล่านี้ อย่าหันมองข้างทางหรือหันกลับไปมองข้างหลังเด็ดขาด เพราะคุณอาจเจอดีก็เป็นได้
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ขอบคุณครับ